อันนี้คือจุดที่1ถูกไหมครับ
ครับ
จุดที่2 3 4และ5อ่ะ1นะดูนะไถมา1มาหาโอ้หัวเขาเป็นหลุมด้วยนะ2เก็บออก เห็นไหมได้แล้วเนาะ
ครับ
1มาหา2ขอบทรงอยู่นี่นะ
ครับ
หลังจากนั้นมาถึงตรงนี้ครับ ไถจากด้านล่างขึ้นไปเชื่อมบนนี้ ให้สุดเลยนะครับวางขึ้นตรงๆเลยนะ
ครับ
ปึ๊บอย่าหยุดนะครับตรงขึ้นไปเลยนะเห็นไหม นะมีขอบไหมทีนี้
ครับ
แทบไม่ต้องเก็บขอบเลยเห็นไหมแต่ช่างส่วนใหญ่ถึงฐานแล้วเว้ยถึงฐานแล้วโอ้ถึงฐานถึงฐาน เป็นไงทีนี้
ข้อ
งาน ยากขึ้นอีกเพราะฉะนั้นดูหลักของอาจารย์นะครับขึ้นตรงๆเลยครับผม ขึ้นไป ไปตรงๆเลยเห็นไหมตรงๆขึ้นไปเลย ทีละครึ่งหน้า ปัตตาเลี่ยน เห็นไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นทรงนักเรียนเนี่ยถ้าใครเข้าใจหลักการเนี่ย5 นาทีเสร็จครับไม่ถึง5 นาทีด้วยซ้ำ
ครับ
แต่ตอนแรกอย่าพึ่งนะ50 นาทีก็ไม่ว่ากันนะ <laughs> ถ่ายตรงๆเลยนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่แหละที่ลูกค้าเขาคนข้างนอกที่เขาไม่ได้มาเรียนเขาบอกว่าทำไมมันง่ายจัง ใช่ไหม
ต้องมาลอง
ไม่ใช่คือคนที่ตัดเนี่ยเขาตัดมาตั้งนานแล้วไงมันถึงง่ายแต่แรกๆมันไม่อย่างนี้หรอกของผมก็แหว่งกับเว้าบ้างหูขาดบ้าง แต่วันนี้คงไม่ขาดละมั้ง
ผมก็คุ้มค่าด้วยครับ
ถึงไหนถึงจุดที่เท่าไหร่ครับจุดที่4ใช่ไหม
เดี๋ยววิ่งไล่จับนี่ครับ ครับ
5ไปหา4อย่างนี้เหมือนเดิมวางไปทั้งหมดเห็นไหม
ครับ
ครึ่งหนึ่งนะไถไปหาตำแหน่งที่4ครับ ร้อนไหมลูกไม่ร้อนเนาะ
ไม่ร้อนครับ
เก่งมากเลยครับผมเอาลูกอมกี่เม็ด ไม่เอาเลย กินไม่ได้ใช่ไหมฟันหลอ หัวเขาจะมีหลุมนิดนึงตรงเนี้ย
ครับ
ต้องเอียงออกนะเราจะไปเห็นหัวเป็นหลุมแล้วไป เอียงมุมปัดเลี่ยนเข้านี่เรียบร้อยเลยนะเนี่ยเหนียวหัวเป็นหลุมก็เอาออกดีกว่า จบเลยนะครับตรงนี้ต้องระวัง เนี่ยเห็นไหม ได้แล้ว ได้ขอบยังดูในทรงดูในกระจก ได้ขอบทรงไหมเอ่ย เห็นไหมครับได้ขอบแล้วเนาะเนี่ย
ครับ
เก็บให้นวลก่อน เสร็จแล้ว พอแล้วครับกลับบ้านได้แล้ว
อืม
จะดีหรือ ขั้นตอนที่2แบ่งผมออกเป็น2อันนี้จุดที่4เนาะ
ครับ
ฝั่งนู้นจุดที่2อันนี้จุดที่3เดินอย่างนี้เลยครับ ใช้หวีด้านห่าง ตั้งอย่างนี้เลย
45ครับ
45ไล่ไปจนถึงตำแหน่งที่2ดูนะ เริ่มตรงนี้เลยนะไม่ใช่มาเริ่มนี่นะเริ่มนี่
ครับ
ไล่ไปครับปลายหวีชิดเลยนะครับไล่ไป
ที่ละครึ่งหวี
ใช่ครับทีละครึ่งหวีเราจะเดินทีละเต็มหวีนะค่อยๆเดินปัตเตอร์เลียนเดินบนสันหวีเนี่ย
ครับ
เห็นไหม ค่อยๆไล่ไป
ขี่ไม่ได้
ให้มีลักษณะมนกลมขึ้นไปครับ
ได้แต่ขี่รอบบ้าน
เห็นไหม
แต่ละเดือน ไม่มี
จนมาหาตำแหน่งที่2แล้วเราก็หยุด แล้วก็สเต็ปเข้ามาขึ้นข้างบนชั้นบนลงมาเหมือนเดิมเห็นไหมไล่ไป ไล่ไป ผมเขาย้อนไปทางโน้นครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีย้อนผมให้ดูด้วยนะ
ครับ
เนี่ยไปทางโน้นเสร็จปุ๊บตรงนี้หนาไหมตรงกลางเนี่ย
นะ
ผมเขาย้อนตรงนี้เราตัดย้อนผมครับตรงนี้ย้อนไปทางโน้นนะ
ครับ
เนี่ยจาก
สอง
2ไปหา4ครับเนี่ย
ใช่สี่
เห็นไหม
ครับ
แป๊บนึงลูก
แล้วก็วางหวีแบบเดิม
เหมือนเดิมครับวางเหมือนเดิมเพียงแต่ด้านนี้ปลายหวีเราต้องยกขึ้น
ครับ
ฝั่งนี้ปลายหวีชิดใช่ไหมฝั่งนี้ปลายหวียกครับ คือลักษณะผมเขาย้อนไงครับตรงนี้เขาย้อนมาทางนี้ใช่ไหมเราจำเป็นต้องย้อนผมไปทางโน้น ถ้าเราเดินหวีตามการเวียนของเส้นผม มันก็จะตัดผมไม่ออกทำให้ปัตเตอร์เลียนเราร้อนเปล่า
ครับ
เนี่ยกลมย่างนี้ข้างหลังกลมย่าง เรียบร้อย ยัง ตำแหน่งที่2อยู่ด้านนี้ครับเห็นไหม ข้างหน้าจะอยู่ไม่อยู่เนาะทีนี้ ข้างหน้าสั้นยาวครับ
เอาหมวกกันน็อกครับ
อุ้ยจะดีเหรอ ตรงนี้นะครับตำแหน่งที่4กับ5ใช่ไหม ตักขึ้นไปสันหวีอยู่ที่ขอบ ตักข้างหน้าขึ้นนะหน้ายกหลังวัดผ่าน ด้านหน้ายกข้างหลังวัด เดินทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียนครับเห็นไหม
ครับ
ทีละนิด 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 ไปถึงตรงกลางเลยเนี่ยผมเขาย้อนเห็นไหมเราก็ตักให้มีลักษณะมนกลม ตักผมลูกค้าจะมีหลุมตรงนี้ตรงนี้เราต้องระวังนะครับต้องยกขึ้น ด้านหน้าตักแล้วก็ยกขึ้นเนี่ย ไม่ใช่ว่าเด็กปล่อยข้างหน้าเงี้ยไม่ตัดเลยมันก็เป็นโก๊ะ ถึงตรงนี้แล้วเปลี่ยนข้างครับทีนี้
ครับ
ข้างนี้ถือว่าหล่อแล้วข้างนี้ <laughs> ข้างนี้ครับมาตำแหน่งที่3ถูกไหม
ครับ
ตักขึ้นด้านหน้าครับทีนี้ ตักหน้าขึ้นไป
ไป
ยกขอบผมอยู่นี่
ยก
ดูนะ ตักขึ้นไปเห็นไหมปลายยกนะเนี่ย ตักแล้วก็ยกขึ้น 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 ให้ไปเชื่อมกับด้านบนฝั่งนู้น ค่อยๆเดิน เห็นไหม ยกไป วางลักษณะให้มีความมนกลมลงมาในศีรษะเขาเนี่ยข้างหลังแนบไปเลยนั่นนี่ ยังเหลืออยู่
ส่วนครึ่งด้านหลังนี่
สวนผม
สันหวีนี่ติดตลอดเลยใช่ไหมครับ
ติดเลยครับผมสันหวีเราจะไปยกถ้าสันหวียกมันนั่งลงลูกครับเดี๋ยวจะล้มเหรอระวังล้มระวังล้มเนาะนิ่งๆโอเค ยกขึ้นเห็นไหม ตัดหน้ายกขึ้น หวีเราต้องนิ่งนะครับเราอย่าไปกดน้ำหนักปัตเตอร์เลียนลงหวี ข้างหน้าเป็นโก๊ะอยู่แล้วก็ยกขึ้นมาวัดข้างหลังเลยครับเห็นไหมเนี่ย ตักออกยกขึ้นตักออกหายยังโก๊ะทีนี้
อ๋อ
หายไหมหายแล้วเนาะ เนี่ยยกขึ้น
ยกขึ้นมาใส่ไกด์เลยนะครับ
ยกมาวัดข้างหลังครับผม เสร็จแล้วมองข้างหน้าสิขอดูหน้าหน่อยลูก ตรงไหนยังไม่สวย เนี่ยมองดูข้างนี้โอเคตรงนี้ยังหนาอยู่
เอาอันนี้ขึ้นมาดีบ่
อ๋อจะล้มหมด
ครับ
เลย
ที่ไงหลังหนึ่ง
<laughs> นี่โอเคโอ้ย VIP เลยครับผม เสร็จแล้วเราเก็บรายละเอียดตรงนี้ ตรงที่หนาๆเนี่ยลบเนื้อผมให้บางลง ยังออก อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะตรงนี้ เสร็จแล้ว ขั้นตอนต่อไปทำอะไรต่อครับ
เก็บให้ขาว
เก็บให้ขาว
ครับ
ดูนะ ก่อนที่จะไถขาวเราปัดแป้งก่อน ปัดแป้งปัดผมออกก่อน พุ่งพุด โอเค ไถขาวทีเนี้ยเริ่มจากด้านซ้ายก่อนหรือขวาก่อนก็ได้ในการไถขาวเราต้องดึงหนังลูกค้าให้ตึง นะเพื่อจะได้ตัดง่ายขึ้นดูนะครับ ขึ้นไปเลยค่อยๆเดินนะ ไถออกนิดเดียว ไหนบอกว่าจะตัด3ทรงไหมง่วงนอนแล้วสิ ง่วงยังเอากี่ทรงวันเนี้ย
คนเดียว
ทรงเดียวพอแล้วเหรอเอาคิ้วบักได้ไหมบักแบบพี่ตั้มเห็นพี่ตั้มไหมตัวอ้วนๆอ่ะ เอาไหมคิ้วแบบนั้นได้ไหม
คิ้วสายฟ้าฟาด
ไปไหนละ เอาไหม ข้างหลังนะครับดึงหนังให้ตึงนะดึงนะเนี่ยเดินครึ่งนึง ดึงให้ตึงเห็นไหมครับเดินทีละครึ่งหน้าปัตเตอร์เลียน นะ ว่าจะไล่เฟดให้ซะหน่อยเฟดนักเรียนเอาไหมไล่เฟดไว้นะ เอาปะ ไม่เอา <laughs> เดี๋ยวนี้นักเรียนเขามีไล่เฟดด้วยนะ
ครับ
เนี่ยขาวตีนผมเนี่ยให้ขาวนวลเลยตรงจรอ่ะแล้วเด็กมันยาวเร็วเนาะผม เห็นไหมครับไล่ขึ้นตรงๆทีละครึ่งหนึ่งดึงหนังให้ตึงนะดึงขึ้น ดึงหนังขึ้นไป ผมเข้าไปแล้วปัตเตอร์เลียนเนี่ยต้องเอาไปรับฟัน ที่ต่ออยู่ในเมืองมีที่รับฟันไหม
ร้านบูอะครับอาจารย์
ฝากไปได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวผมฝากไว้สักตัว ตัวนี้เนาะเดี๋ยวเย็นนี้อย่าลืมเตือนผมเด้อ
ครับ
เพราะว่ามันตัดผมลูกค้าแล้วมันผมมันไอ้นี่ไม่ค่อยคมละ หลายเดือนแล้วตัวนี้ไม่ปีนึงมั้งที่ใช้อยู่นี่ รับฟันมาไม่เคยไปรับเลยเพราะไม่ค่อยได้ตัดไง เอาไว้สาธิตให้ลูกนักเรียนดู อันนี้คือขั้นตอนที่สุดท้ายใช่ไหม หลังจากนั้นทำไงต่อนี่ เอาแปรงผมไปไหนละ แปรงขูดออก ขูดรอบๆ เห็นไหม โอ้มีสิวตั้งแต่เด็กเลยเฮ้ย บีบได้ไหมนี่ ไม่ได้ ขูดออกดู ดูด้านหลังครับทีนี้ข้างหน้ามองขอบเห็นขอบทรงไหม
ครับ
เนี่ยดำๆเอาหวีเล็กมา แต่งอ่ะเห็นไหมรุมลงไป ลองดูสองข้างเข้ากันไหม หนึ่งสองวิธีแก้ เดินจากนี่ไปข้างหลังครับดูนะ ไล่ไป หวีตักผมแล้วก็ปัตเตอร์เลียนไล่ เก็บขอบ ผมก็มีหลุมต้องค่อยๆงัด เดี๋ยวจะไล่เอาไถให้ขาวอีกรอบนึงเดี๋ยวเอาตัวเล็กไถให้ ตรงนี้เอาแค่นี้ก่อน ลูกค้าเริ่ม วิ่งแล้วจะกลับบ้านแล้วลูกค้าว่า
เริ่มหงุดหงิด
เริ่มคัน พ่อคุมผ้าไม่ดีใช่ไหมนี่
ผ้าหลุดแล้ว
ใช่ไหม
มันมีผ้ารุ่นใหม่ครับอาจารย์มันเป็นไอ้โปร่งใสตรงข้างหน้าให้นั่งเล่นโทรศัพท์
หืม อ๋อ นั่งเล่นโทรศัพท์ได้ใช่มีครับมีนานละ ลูกค้าก็จะได้เพลินไปหน่อย เอาไหมเอาแบบนั้นไหม ไม่เอา
ตัดทีไรไม่เคยมีเวลาเล่น
หลับ
หลับ อย่างเดียว นั่งเก้าอี้ตัดผมไม่ได้นั่งเป็นง่วง
ดีนะวันไหนนอนไม่หลับก็ไปนั่งเก้าอี้ตัดผม
เพลินดีนะพี่ยิ่งแล้วเวลามีใครมาเล่นหัวเนี่ยเพลินดีจังเลย
เหรอ
นอนหลับอย่างเดียวเลยถ้าตัดผม
เราดูทั้งไถลมทั้งปฏิบัติเนาะมันน่าจะง่ายใช่ไหม ดูแล้วง่ายไหม หืม ว่าจังสั่น
บ่ง่ายดอก จะว่าง่ายแต่ละเป็นกันแล้วยังว่าง่ายเลย มันบ่เป็นเนาะ
เป็นแล้วเป็นเลยใช่ไหม ใช่ คนมาเรียนนี่ยากผมว่ายาก มันมองเห็นชัดไงมันเหมือนคนลองทรง
เหมือนที่ผมบอกแหละเรา เรียนน่ะเราอย่าไปวัดกับคนอื่นนะ ไม่งั้นมันจะไม่สนุกในการเรียนคนอื่นเขาไปไกลกว่าเรามองตัวเองครับมองตัวเราอะว่าวันแรกเรามาเรียนเรามียังไงนะความรู้เราได้อะไรบ้าง วันแรกเราจับปัตตาเลี่ยนไม่เป็นนี่นะวันนี้จับปัตตาเลี่ยนไปแล้วเก่งจังเลยมันจะมีความสุขในการเรียนนะตั้ม เชื่ออาจารย์ ไม่ใช่ว่า อย่างพี่ต้อมเงี้ยเขาเปิดร้านแล้วเนาะตัวเองยังไม่ทำอะไรเลย อู้พี่ต้อมเก่งจังเลยทำไมจะเก่งเหมือนพี่ต้อมเนี่ยโอ้เก่งจังเลยนะสุดท้ายไม่อยากมาเรียนนะทีนี้
บ่เกี่ยวผมแห่งอยากเอาชนะครับ
นี่อย่างนั้นสุดยอดเลย ดูหน้าหน่อยลูกโอ้โหทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะ อุ้ยอย่าเพิ่งหาว
พอตรงนี้
เสร็จแล้ว
พอตรงนี้กินเยอะใช่ไหม
พ่อให้กินเยอะ หล่อย่างไหนดูกระจกสิ อัน ก็จะประมาณนี้นะทรงนักเรียน
แน่นอน
โอเคไหมครับ
ครับ
มีกี่ขั้นตอน
สามครับผม
3 ขั้นตอนนะเดี๋ยวอาจารย์จะไถ่นี่ขาวๆอีกรอบหนึ่งโอเคประมาณนี้จ้ะ
ตามขั้นตอน